คุณผู้ชมคุณผู้ฟังย้อนกลับไปที่ ผู้กำกับโจ้อีกสักครั้งสิครับเมื่อสองวันที่แล้ว
ค่ะ
คุณชูชาติกันภัยทนายความในส่วนคดีแพ่งของผู้กำกับโจ้
ผู้กำกับโจ้
โพสต์ข้อความแปลกๆโพสต์ข้อความแปลกๆ
ใช่โพสต์จนคนต้องมาถอดรหัสอืมดังต่อไปนี้นะคะ สั้นๆ แต่หลายคนถอดรหัสกันเยอะ ติดแฮชแท็กว่าอาจมีเงื่อนงำ เพราะทุกครั้งที่ผมเข้าเยี่ยมผู้กำกับโจ้ ซึ่งผมเป็นทนายความในส่วนคดีแพ่ง ผู้กำกับโจ้มักตัดพ้อถึงการถูกโกง ค่าดำเนินการต่อสู้คดีจากบุคคลคนหนึ่ง เป็นจำนวนเงินหลายล้านบาท และการต่อสู้เกี่ยวกับทรัพย์สินนับร้อยล้านบาท รวมถึงรถยนต์และบ้านพร้อมที่ดินที่เขาอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม โอ้ยต้องถอดรหัสหลายหลายคำทีเดียวนะในตรงนี้ อืม
อธิบายกันนิดนึงคุณชูชาติเป็นทนายความในส่วนคดีแพ่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ย้ำว่าเป็นทนายความในส่วนคดีแพ่งก็ได้มีโอกาสเข้าไปเจอผู้กำกับโจ้บ่อยครั้งที่ผ่านมาตอนที่อยู่ในคุกค่ะ
โอเค
อืม
ทนายชูชาติบอกว่า ผู้กำกับโจ้เคยระบายความรู้สึกถูกโกง ถูกเอาเปรียบ
ค่าต่อสู้อืม
ประเด็นที่ถูกโกงประเด็นที่ถูกเอาเปรียบ มันไปเกี่ยวพันกับ ทรัพย์สินมูลค่าเป็นร้อยล้าน
นับร้อยล้านเลย ก็คงมากกว่านั้น
มูลค่า นับร้อยล้านบาท
ค่ะ
มันก็น่าแปลกนะ
ค่ะ
ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand รู้สึกสะดุดรู้สึกสะกิดดังนั้นจึงไปสืบค้นทรัพย์สินของของของ
ผู้กำกับโจ้
ของผู้กำกับโจ้
อืม
ผู้กำกับโจ้มีทรัพย์สินอะไรมูลค่าเท่าไหร่ ในที่สุดก็ไปเจอข้อมูลที่สำนักงานคณะกรรมการปปช
ใช่ ชี้มูล อืม
จำได้ว่าจำได้ว่าปปช
อืม
เคยชี้มูลความผิดผู้กำกับโจ้ข้อหา
ร่ำรวย ร่ำรวยผิดปกติ
ร่ำรวยผิดปกติคือข้าราชการทุกคนคือข้าราชการทุกคนถ้าไปเจอทรัพย์สิน
ร่ำรวยผิดปกติ
ที่มันโอเวอร์โอเวอร์
กว่ารายได้ที่ประเมินได้
ข้าราชการจะต้องแจกแจงไอ้ความโอเวอร์ของทรัพย์สินนั้นคุณได้มาอย่างไรได้มาจากไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องอธิบายได้อะ
ถ้าคุณอธิบายไม่ได้
ก็โดนข้อหาร่ำรวยผิดปกติ
ร่ำรวยผิดปกติคุณก็จะถูกยึด
ค่ะ ยึดเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
ถูกต้อง
ตกเป็นของแผ่นดินนะ พูดตรงๆ
ในส่วนของในส่วนของผู้กำกับโจ้เนี่ยก็เจอหลายคดีหนึ่งในหลายคดีก็คือข้อหาร่ำรวยผิดปกติ
อืม ค่ะ
เป็นแค่พันเป็นแค่นายพันแต่มีทรัพย์สินเป็นพันพันล้านได้อย่างไร
อืม
ในที่สุดเมื่อร่ำรวยผิดปกติปปชก็ดำเนินการยึดทรัพย์ทรัพย์ที่ยึดไปนั้น
ยึด มูลค่าใช่ไหม
ในเบื้องต้นในเบื้องต้น
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้าน
ประกอบด้วยเงินฝาก
ใช่ค่ะ เงินฝากธนาคารสามแห่ง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้าน
บ้านสองหลัง
ใช่พร้อมที่ดินรวม ห้า ไร่มูลค่าตรงนี้นะ ห้าสิบสี่ ล้าน
อืมมีรถยนต์
รถยนต์ สิบห้า คัน รวมมูลค่าแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้าน
เอากันอย่างนี้ก็แล้วกันกลมๆเลยนะ
อืม
ทรัพย์สินที่ถูกปปชยึดเนี่ยผู้กำกับโจ้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้าน
ค่ะ
หลักๆเลยจะเป็นเงินฝากในธนาคารสามบัญชี เงินฝากในธนาคาร
พันสอง
หนึ่งพันสองร้อย
สี่สิบสามล้าน
สี่สิบสาม ล้าน
พันสองร้อยสิบสามล้านนะเงินฝากนะ
ธนาคารอะไร เท่าไหร่ช่างมันเถอะครับ
แต่รวมสามบัญชีอืม
ภาพกลมๆภาพกลมๆ ภาพกลมๆแต่แม้กระนั้นเขาก็ว่ากันว่านอกเหนือจาก
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านที่ถูกยึดไปแล้ว ยังเหลืออีกอย่างน้อยๆเนี่ยครึ่งพันล้านอีก สี่ห้าร้อย ล้านมีแน่ๆ
ค่ะ
คำถามก็คือทรัพย์สินนอกเหนือจากที่ถูกยึดไปแล้ว
อยู่ที่ไหน
มันไปอยู่ที่ใคร
อยู่ที่ไหนบ้าง
มันไปอยู่ที่ใคร
อืม
ทำไม ผู้กำกับโจ้จึงปรารภกับทนายชูชาติว่าถูกโกง
ใช่
นู่นนี่นั่นไม่ได้รับความเป็นธรรม
ระบุด้วยนะรถยนต์บ้านพร้อมที่ดิน มีการระบุด้วยอืม
อืม อันอันนี้มันก็เป็นปริศนานะ
มันทำให้ถอดรหัสกันเยอะ ค่ะ
สมมุติว่ายังมีทรัพย์สิน
ทรัพย์สินอีกเยอะ
ยังมีทรัพย์สินอีกเยอะระดับ สี่ห้าร้อย ล้านขึ้น
พี่นายบอกสี่ห้าร้อยบางคนบอกแตะพันล้านด้วยอืม
ระดับสี่ห้าร้อยล้านขึ้น บางคนบอก แปดพัน ล้านเลยเหรอ
แตะพันล้านแตะพันล้านบางคนบอกแตะพันล้านที่ไม่ได้ถูกอายัดไป
แปดพันล้าน อธิบาย เอางี้เอางี้
อืม
เอ่อ โจ้อยู่ในแวดวงตำรวจใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เขาพูดกันว่า ในยุทธจักรตำรวจ นายหลายคนและหลายครั้ง ก็จะฝากทรัพย์สินฝากความมั่งคั่ง เอาไว้กับลูกน้อง
ค่ะเคยได้ยิน
เคยได้ยิน
เคยได้ยินบ่อยครั้งด้วย
ทรัพย์สินกับตัวเองอาจจะอยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทรัพย์สินอีกมหาศาลกระจายไปอยู่ในมือของลูกน้องหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า
ใช่ที่มั่นใจและไว้ใจ
ดังนั้นในยุทธจักรตำรวจมักจะมีตำนานเบี้ยวนายเป็นเนืองนิด
อืม
เป็นเนืองนิดนะ
เป็นเนืองนิด
เป็นเนืองนิดนะ
มีคนกระซิบเหมือนกันพี่ดนัยว่ามีบิ๊กบางคนเนี่ยที่เรารู้จักก็โดนเบี้ยวไปจากบางคนเหมือนกัน
เอาอย่างนี้
อ่า
เขาพูดจำได้ไหมเราเคยพูดในรายการไลฟ์สดเมื่อวันจันทร์
ค่ะ
ความมั่งคั่งของของของผู้กำกับโจ้ประกอบด้วยสองส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมันเป็นความมั่งคั่งที่นายเขาฝากเอาไว้
อ่า
อีกส่วนหนึ่งมันเป็นความมั่งคั่ง ที่ที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง
เจ้าตัวเจ้าตัวมี
ที่สร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง
แล้วก็ไปฝากคนอื่น
ไอ้ไอ้ไอ้
เนาะ
ไม่ใช่ตัวเขาเองสิ
อ๋อตัวเขาเองมีเออตัวเขาก็สร้าง
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆ
อืม
ความมั่งคั่งของโจ้แบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเป็นของนาย
รับฝาก อืม
แล้วมาฝากไว้กับโจ้
อ่ารับฝากรับฝากอืม
หรือโอเคส่วนที่สองเป็นความมั่งคั่งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง
อ่าใช่
คำถามก็คือโจ้สร้างจากอะไรไอ้ความมั่งคั่งที่เป็นส่วนของตัวเอง
อืม อืม
ก็สร้างจากธุรกิจรถรถอะไรมั่งคั่งได้ขนาดนั้นก็ฟอกรถเถื่อนไง
รถ หรูอืม
ก็ฟอกรถเถื่อนที่เป็นรถหรูไง
ที่เป็นรถหรูเพราะรถหรูจะมีราคาแพงเหมาะแก่การฟอกและได้มูลทรัพย์เยอะ
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนั่นนะครับแต่คราวนี้ถูกยึดไปพันสามก็บอกว่ายังเหลืออีกเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขของผมเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ล้าน
อืม
ตัวเลขของคุณแมวสาวบอกว่าเฉียดพันล้าน
แตะพันล้านอืม
ช่างมันเถอะ เอาห้าร้อยถึงพันล้านที่ยังเหลือๆมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใคร
เออแล้วอยู่ที่ไหนอะ เออ
มีการ
มี
เบี้ยวกันหรือเปล่า
นี่แหละเลยเลยมาถอดรหัสตรงนี้ไงพี่นายมาดูที่ที่ผู้กำกับโจ้ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยเขาเคยลำพึงลำพันกับคุณชูชาติไงมันก็เลยพยายามจะมาต่อจิ๊กซอว์ถอดรหัสเอ๊ะมันจะเกี่ยวกันไหม
คือตอนนี้นะคือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ย
อืม
มันมี ข่าวปากต่อปาก
ค่ะ
แต่ผมจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าทุกข่าว
ฟังหูไว้หู
ก็ก็ฟังฟังมันก็รับมัน
อืม
แต่ข่าวอะไรที่เข้าปากอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบกลืนลงคอ
อืม
เคี้ยวข่าวนั้นให้ละเอียดก่อน
คิดพินิจพิเคราะห์
ทุกข่าวรับมันมาทั้งหมด แต่ต้องสังเคราะห์ ก่อนที่จะสรุป
ค่ะ
โอเค
อืม
แม้กระทั่งข้อมูลที่ออกจากปากพวกเราสองคนนะ
ใช่แล้ว
ไปสังเคราะห์ก่อนที่จะสรุป รับทราบกันตามนี้นะครับคือเขาพูดกันอย่างนี้
อืมว่า
เขาบอกกันว่าที่โจ้ตายในคุก
อืม
มันเป็นไปได้ทั้งนั้น
ค่ะ
ฆ่าตัวตาย
อืม
ถูกฆ่าตาย
อืม
อะไรคือมูลเหตุจูงใจ
อืม
พบว่ามีปัญหากับผู้คุม แต่เราจะไปสรุปว่าเป็นเพราะมีปัญหากับผู้คุมมันจึงต้องตาย
ผู้คุมเลยฆ่าตัวตายหรือต้องตายไม่ใช่
มันคงไม่ใช่เพียงแค่เราบอกว่า
เออ มันมีอะไรบ้าง
ถ้าไม่ฆ่าตัวตายก็ต้องถูกฆ่าตาย
ค่ะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถามต่อไปว่า แล้วผู้กำกับโจ้ไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่าตอนอยู่ในคุกมีเรื่องกับผู้กำกับกับผู้คุมอันนี้แน่ๆ
อ่าใช่เพราะว่ามี
ล้านเปอร์เซ็นต์มีการแจ้งความ
มีหลักฐานมีหลักฐานมีหลักฐาน
ขณะเดียวกันทรัพย์สินที่อยู่นอกคุกอีกเฉียดพันล้านห้าร้อยถึงพันล้านเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ที่ทำให้
ที่ทำให้
โจ้ต้องตายหรือเปล่า
โจ้ต้องตายหรือเปล่าอันนี้ก็พูดกันอยู่เยอะเราก็ไม่รู้ไง
เออคนพูดอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าว่าอะไรเพราะว่าเราพิสูจน์ไม่ได้เราก็รอการพิสูจน์
เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้มันพูดกันจัง พูดกันจังพูดกันจนกระทั่งผมแปลกใจทำไมพูดกันดังไอ้เรื่องนี้
อืม เออ
แต่คราวนี้ ถ้า ถ้ามาจากปัจจัยนอกคุก
อ่า
เข้ามากำหนดความตาย
ของโจ้ในคุก
ของของโจ้ในคุก
โอ้โห
มันก็มันก็โดยตรรกะเลยนะ
เออ
วิญญูชนพึงคิดได้ว่า
เออ
มันก็ต้องมีกระบวนการในคุก
กับนอกคุก
สมรู้ร่วมคิดสมคบคิด
กับนอกคุก อืม
ในการรับออเดอร์จากนอกคุก
ใช่ก็เป็นขบวนการพอสมควรอ่ะอืมถ้าจะทำได้ขนาดนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ ถ้าจริงนะ
หมายถึงที่เขาลือกันน่ะอืม
ถ้าจริงนะ
เราไม่ได้ยืนยันนะเราไม่ยืนยันแต่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอย่างที่พี่ดนัยบอก
ถ้าจริงนะ ถ้าจริงนะ
อืม
ถ้าจริงนะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้สิแต่คราวนี้มีคนบอกว่าวิ
ค่ะ
แม้กระทั่งแม้กระทั่งโจ้จะฆ่าตัวเองจริงๆนะเขาก็บอกว่า ก็ต้องดูให้ลึกนะมูลเหตุจูงใจที่ทำให้หรือวินาที วินาทีสุดท้ายที่ตัดสินใจฆ่าตัวเองเนี่ย
อืม
อะไรเป็นแรงผลัก
ฟางเส้นสุดท้ายใช่ไหม
อะไรเป็นฟางเส้นสุดท้าย
ใช่
เขาบอกว่าเขาบอกว่ากระบวนการคือคือเขาบอกว่าในคุกไม่ต้องลงมือ
ต้องวัดตรงนั้น
ก็สามารถทำให้คน
ตายได้
ถึงจุดระเบิดแล้วก็ฆ่าตัวเองได้ ไม่ต้องลงมือ
เออ ไม่ต้องลงมือ
เอ๊ะอย่าพูดแล้วเจอ
อืมโว้ยงั้นก็ไม่มีหลักฐานสิ
ประเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จับยากทีเนี่ย อย่างเงี้ย อืม
เอ้ย เอาเป็นว่าในวงการในยุทธจักรมันมีข่าวนี้ขึ้นมา
เออ
เมื่อวานมันเด้งขึ้นมาเลยนะเอ๊ะผมก็มานั่งคิดเอออะไรวะเนี่ย
อืม ทรัพย์สินอีกเยอะของผู้กำกับโจ้ที่อยู่นอกคุกอะแล้วมันเกี่ยวพันอะไรยังไงอีลุงตุงนางเนี่ยงงๆ
อืม อืม อืม
เท่านั้นเอง
นะโอเค
เล่าสู่กันฟัง
เราสู่กันฟังนะ
ความจริงก็รอละกัน รอเวลาละกันว่ามันจะพิสูจน์ได้แค่ไหน
รอแล้วกันนะ
หรืออาจจะพิสูจน์หาความจริงไม่ได้เลยก็ได้
<laughs>
เออ เรื่องแบบนี้เนาะ